วันนี้เรามีแผนไปทำอะไรกันคะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ที่ดินใหม่เนาะ
เช่น
ก่อกองไฟ
เขา
ถางหญ้า
ไหนๆเราก็มีรถบ้านแล้วอ่ะ
เราจะบอกว่าอันนี้เป็นไอเดียหนุ่ย
ถ้าไอเดียหนุ่ยก็ต้องให้หนุ่ยทำก็ต้องให้หนุ่ยทำ
ผัดกันไป
ไม่ชูก็แดดดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พอดุงดุงดุง ดุงดุงดุง ดุงดุงดุง
อันนี้ถางเรียบร้อย เราจะเอารถบ้านมาตั้งแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตกันที่นี่เลย
จะกลับบ้านจะกลับบ้าน
<laughs> เราถึงภารกิจ
ใครจะทำทำเลยหนูไม่ท
จริงจริงๆนี่จริงๆ
ำหนูไม่ทำ
แทงลงไปข้างล่าง อุ้ยจุ๋มว้าว เอาไปเลยซีนนี้
มีคลื่นอะไรบางอย่างไหม
ผลผลิตจากที่ดินของเรานะคะ ในอนาคตเราจะปลูกต้นกล้วยเพื่อเอากล้วยไปขายนะคะ
ตอนนี้เท้าติดยางมะตอยแล้วรู้ยัง สภาพ คือนี่เขาพาฉันมาสุขสบายหรือมาทรมาน ไม่พอพาแม่ฉันมาทรมานด้วย
เป็นลูกเสือไม่ได้เลย <laughs> อย่างนี้เป็นลูกเสือไม่ได้
ใช่ไงผมทำไงพ่อมือออก
โอ้
ติดนานแล้ว
ทำไมคิดเหมือนกันล่ะ